ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องพิมพ์เขียวกาแลกติก แบกแก่นแท้ของบทเรียนแห่งจักรวาล ให้คุณนั้นลองนึกภาพว่าคุณนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มพิเศษและสดใส ที่เรียกว่าครอบครัวแห่งแสงสว่าง หรือ Family of Light นี่อาจจะแตกต่างจากรูปลักษณ์ของคุณในตอนนี้ ให้คุณนั้นลองหลับตา และปล่อยให้ความคิดนั้นได้สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตัวคุณเอง และให้คุณลองจินตนาการไปว่า คุณนั้นไม่ได้เป็นเพียงคุณ แต่ว่าคุณนั้นเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่กว่า ตอนนี้คุณนั้นแกล้งทำเป็นว่าคุณนั้นอยู่ในห้องเรียน มันเหมือนกับสถานที่แห่งการเรียนรู้ และคุณมีครูที่ฉลาดมาพูดคุยกับคุณ และพวกเขาก็ได้กำลังแบ่งปันข้อมูลที่สำคัญมากเกี่ยวกับงานใหญ่นี้ การกลับมายังโลกเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ในสถานการณ์สมมุตินี้ คุณไม่เหมือนกับคนอื่นๆ เพราะว่าคุณเก่งที่สุดในสิ่งที่คุณทำจริงๆ คุณมองตัวเองว่าเป็นคนที่เก่งมากในการแยกส่วนและปรับปรุงระบบทุกประเภท ทุกคนสามารถรู้สึกได้ว่าคุณนั้นมั่นใจในความสามารถของคุณเพียงใด มันเหมือนกับว่าทั้งห้องนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจในตนเอง และมีความสุขไปทั่วทั้งห้อง จากนั้นครูก็ได้พูดอะไรบางอย่างที่น่าประหลาดใจว่า ลองเดาสิ เมื่อคุณกลับมายังโลก คุณจะจำอะไรไม่ได้เลยจากที่นี่ และสิ่งนี้ก็ทำให้ทุกคนนั้นระเบิดเสียงหัวเราะออกมา คุณและผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ ที่เก่งในการทำความเข้าใจระบบต่าง หรือว่าระบบนั้น ต่างตระหนักดีว่า เมื่อคุณนั้นกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ความทรงจำทั้งหมดจากห้องเรียนนี้ก็จะหายไป ครูได้ใช้ภาพวาดเพื่อจะแสดงให้คุณได้เห็นว่า ภาพวาดนั้นหมายถึงอะไร พวกเขาได้สร้างภาพของคุณและเพื่อนของคุณที่มาอย่างโลกด้วยยานพาหนะประเภทที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ก็คือรูปภาพเหล่านี้ทำให้คุณดูเหมือนกับคนอื่นๆ เกือบจะเหมือนกับว่าคุณนั้นสวมชุดปลอมตัวที่ชาญฉลาดที่ดูเหมือนคุณนั้นไม่จำภารกิจที่สำคัญและภารกิจที่แท้จริงของคุณได้ แต่สิ่งสำคัญคือทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่ที่คุณคงทราบอยู่แล้ว คุณยังติดตามเรื่องราวอยู่ไหม คุณเข้าใจดีถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้หรือไม่ ในระหว่างคาบเรียนในชั้นเรียนนั้น คุณก็ได้รับรหัสพิเศษ รหัสนี้จะช่วยให้คุณนั้นสามารถที่จะตอบสนองต่อสหพันธ์กาแลกติก และ entity จักรวาลอื่นๆได้ เมื่อคุณนั้นยอมรับอัตลักษณ์ที่ขยายออกไป จนเปิดใจที่จะเสี่ยงภัยเหนือขอบเขตความสะดวกสบายของคุณ นี่คือสิ่งที่พวกเขาปรารถนา การเติบโตของคุณสหพันธ์กาแลกติก มุ่งหวังที่จะปลูกฝังภาพลักษณ์ใหม่ๆในใจของคุณ และขับเคลื่อนคุณให้ก้าวไปไกลยิ่งขึ้น วิธีการที่พวกเขาใช้นั้นมันไม่สำคัญ และไม่ว่าจะอิงตามความเป็นจริงหรือไม่ หรือว่ามันก็ไม่ใช่ประเด็นหลัก แต่สิ่งสำคัญคือพวกเขาสร้างวิสัยทัศน์ที่แปลกใหม่ให้กับคุณ เมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจะค้นพบเส้นทางส่วนตัว จังหวะที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ เมื่อถึงจุดหัวเลี้ยวหัวต่อนั้น คุณจะเข้าใจการแสวงหาอันยิ่งใหญ่ หรือว่าอันยาวนานของสหพันธ์กาแลกติก คุณจะตระหนักได้ว่าในบางครั้ง พวกเขาได้ถักทอเรื่องราวตั้งแต่เริ่มต้นเพียงเพื่อที่จะจุดประกายบางสิ่งในตัวคุณ การจุดประกายไฟนี้จะช่วยกระตุ้นการเติบโตส่วนบุคคลของคุณ กลยุทธ์การสอนของพวกเขานั้นซับซ้อนและก็ชาญฉลาด ในห้องเรียนจักรวาลนั้น คุณได้รับการสอนให้เชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิตในจักรวาลที่หลากหลาย รวมถึงสหพันธ์กาแลกติก พวกเขาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงของคุณ ผู้นำทางสู่สวรรค์ของคุณ เมื่อคุณนั้นก้าวหน้าไปตลอดชีวิต จำไว้ว่าคุณนั้นเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ผู้ให้คำปรึกษาแห่งจักรวาลเหล่านี้ได้คำนึงถึงการพัฒนาของคุณเป็นสำคัญ พวกเขาอาจจะนำเสนอสถานการณ์ที่ท้าทาย ความเข้าใจในปัจจุบันของคุณ แต่ความท้าทายเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อที่จะช่วยขยายขอบเขตอันไกลโพ้นของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณกับสหพันธ์กาแลกติกนั้นลึกซึ้งมาก พวกเขาได้ทำหน้าที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับจักรวาล และคอยนำทางคุณไปตามเส้นทางบนโลกของคุณ บางครั้ง พวกเขาอาจค่อยๆกระตุ้นคุณด้วยแนวคิดที่ดูแหวกแนว แต่อย่างไรก็ตามเมื่อคุณนั้นได้พัฒนา คุณก็จะเข้าใจถึงภูมิปัญญาเบื้องหลังของการกระทำของพวกเขา อิทธิพลของพวกเขาอาจจะมาในเส้นทางที่ไม่คาดคิด แต่ทั้งหมดนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะพัฒนาคุณต่อไป เมื่อคุณนั้นใช้ชีวิตบนโลกนี้ จงยึดมั่นในความรู้สึกของห้องเรียนภายในตัวคุณ ความทรงจำของห้องเรียนแห่งจักรวาลนั้นเปรียบเสมือนเข็มทิศที่ซ่อนอยู่ ซึ่งนำทางคุณ แม้ว่าสมองของคุณนั้นอาจไม่ได้จดจำทุกรายละเอียด แต่ว่าหัวใจของคุณยังมีแก่นแท้อยู่ และนั่นคือสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง มันเหมือนกับแผนที่ลับที่นำคุณนั้นไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับจุดประสงค์ของคุณ คำว่าคำสอนของสหพันธ์กาแลกติก เป็นคู่มือจักรวาลของคุณและช่วยคุณนำทางความท้าทายและขยายขอบเขตอันไกลโพ้นของคุณ เช่นเดียวกับเรื่องราวของนักสำรวจผู้กล้าหาญและภารกิจลึกลับ การเดินทางของคุณนั้นเต็มไปด้วยความประหลาดใจและการค้นพบที่เป็นตัวกำหนดการเติบโตของคุณ คุณนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่มีชีวิตอยู่เท่านั้น คุณกำลังเปิดเผยชั้นของการดำรงอยู่ของคุณ ซึ่งถูกชี้นำโดยภูมิปัญญาแห่งดวงดาว ดังนั้นเมื่อคุณนั้นเดินไปตามเส้นทางบนโลกนี้ จำไว้ว่าคุณนั้นเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์ แม้ว่าคุณนั้นจะมองเห็นได้ไม่หมด แต่จงวางใจว่ามีแผนที่จะเปิดเผย คำสอนจากที่ปรึกษาแห่งจักรวาล เป็นเหมือนมือที่เป็นมิตรบนไหล่ของคุณและผลักคุณไปข้างหน้า อดอบรับสิ่งที่ไม่รู้ด้วยความตื่นเต้น ราวกับฮีโร่ในเรื่องราว การเดินทางของคุณนั้นเปรียบเสมือนเทพนิยายและคุณคือดารา สำรวจต่อไป เติบโตต่อไป และฉายแสงของคุณในการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่เราเรียกว่าชีวิต เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day